สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ผมอยู่ที่บ้านบึงหมอกครับวันนี้มาอยู่ที่สวนของคุณพ่อ ประสิทธิ์นะครับ สิพาไปเบิ่ง ป่าครับสวนป่านะครับที่เพิ่นปลูกว่าป่าโคกหนองนานะครับพี่น้อง บรรยากาศโอ้ย ยอดครับ
ต้นนั้นเป็นเอิดเติดได้เลย
แปลนเดือดเติดต้นไม้หลายหลายพันนะครับนะ
เออมันก็แข่งกันเกิดแข่งกัน
ต้นโกอันนี้ต้นหยังครับ
นี่ของพ่อใหญ่ประมาณ4 ปีคือกันกับสีรุ่น
ต้นอย่างต้นแดง
ต้นแดงโอ้ไม้แดงไม้แดงแสงเฮาครับ
พ่อใหญ่ปุ่นน่ะ รดน้ำ
อันนี้ครับกระถินเทพาโอ้เนื้อดีเลยนะครับใบมันใหญ่นะครับเนาะ ใบใหญ่เป็นสังเคราะห์แสงดี บรรยากาศ ต้นสักหลายต้นโพครับวันนี้
มักดินแนวนี้ ดินแห้งๆแล้ง
ต้นนี้ครับพระยี่ท่อนบ่ครับ
ๆนี่พระอีทอน
โอ้ยลวกแจ่วแซ่บเลย
นั่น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 ร้อยต้นนั่นลงน่ะต้น
ครับผม
แถวเดียวเอาล่ะ
โอ้อันนี้จะปีครับเนี่ย
4 ปีบ่ได้รดน้ำจักเทื่อ
โอ้ใหญ่เนาะ
เออก็ขุดโคกน้องห้าแล้วก็
มันตั้งรักได้จักหน่อยสิขึ้นเลยได้วันนี้ครับ
เพราะว่ามันบ่ได้รดน้ำมัน
แม่นๆครับ
นี่ก็พระอีทอน เอามาแซมพยุงไว้
ครับ
เฮ้ยพระอีทอนบอกยอดแล้วผัดน้ำมันหอย
เออ
แซ่บคือหยังนี่ แล้วก็ลวกแล้วก็เฮ็ดกะทิสดลาบ
โอ้ยน้ำลายไหลเลยแล้วนี่ได้กินเขาเลย
หิวเลย
เออ
บรรยากาศโอ้
ส่วนนอกว่าสิมาสับใหม่
ซับไม้แน่ไหนครับ
ว่าสิเอาพวกไม้ประดูมาลงให้เต็มเบิด
ฮะ
เพราะว่าไม้ยางนามันขึ้นสา
ค่ะ
มันแรงสิตายนำ
ค่ะ
อ๋อนี่บอย
นี่นี่มีแต่ผักอีทอนเบิดนี่
ผักอีทอน
แถวนี่แมนเบิดนี่
โอ้เกี่ยวดีฮะเนาะ
นี่นะเอาเม็ดคูณเม็ดน้ำบ่ต้องหดมัน
ค่ะ
นี่บ่ผักอีทอน
นี่ละผักอีทอน
นี่บรรยากาศครับ
นี่หมู่นี่ละผัดน้ำมันหอยนี่
นี่ผักอีทอนเนี่ยผักหลายครับ
ไม่ยาฮอน มาเห็นป่าบ้านนี่ขออนุญาตป่านี่
บรรยากาศ นี่ก็ กระถินที่เขาโอ้ใบเป็นไงแห้งครับ
ตัวนี้กระถินเทพา
ใบใหญ่เนาะมันสังเคราะห์แสงเนี่ยมันใหญ่เรื่อยนะครับ
คือมันเป็นพืชตระกูลถั่ว พวกนี้มันไม่หาแก้วเด้
แม่นมาฮะโอ้สภาพมันหยกเนาะ
เออ เวลาลมมาเห็นบ่มันล่มเลย
ค่ะ
ใส่ใบใส่ต้น ใบเฮ็ดปุ๋ย
ใบมาเป็นหก
กะทินต่อไปก็สิว่าเอากองเลย5,000ก็พอ คือตันละ5,000 ขายโลละ5
หมายถึง
โลละ5 บาท
โอ้หมายถึงเนื้อใหม่
ปุ๋ยหมักปุ๋ยหมัก
เอาใบ
เอาใบโอ้ใบ
เออเฮ็ดปุ๋ยหมักขาย
เขาท่าเขาท่าครับ
ปุ๋ยหมักใบไม้ขายว่าสันเฮ็ดเป็นร่องเป็นหยังไงบ่เวลาเขากวดมากก็ตั้งเป็นกองไว้มันได้ตันหนึงตันหนึง
โอ้
ใบส้มสาไว้ให้เราก็กลัวไป20 สอบไม่เห็นเอามาข่อยเลย ผมตาข่อย
นี่ครับบรรยากาศสวนต้นไม้ต้นเดือน
เขาหายากอยู่เลย
สวยงามฮะ เดี๋ยวนี้ขายโอ้ไปทอดแบบหลาย
นี่นะพาไปทางปี
ครับผม
ออกขี่ลงคุณบัน
ครับโอ้ครับงามแห้งครับ
ผมบ่เสียดายดินเลย